ณทะเลทรายแห่งหนึ่งมีข่าวว่ามีผู้พบเห็นแพะยืนสองขาท่าทางน่ากลัวในแบบที่ไม่ปกติในสัปดาห์ต่อมามีข่าวว่ามีกลุ่มโจรทั้งสี่คนเดินทางเข้าไปในทะเลทรายอันอ้างว้างในทะเลทรายแห่งนี้มีอะไรที่ผิดปกติอยู่หลังจากนั้นตำรวจได้พยายามตามตัวโจรทั้งสี่คนนี้แต่ทว่าไม่พบเบาะแสอะไรเกี่ยวกับโจรทั้งสี่เลยพวกเรามีเวลาแค่เก้าสิบเก้าวันเท่านั้นเพื่อที่จะตามหาโจรทั้งสี่คนนี้กลับมาให้ได้และเปิดโปงความลับกับแกะที่ยืนสองขาตอนนั้นออกมาให้ได้เฮ้ยแพะยืนสองขาอย่างนั้นเหรอนี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ยไร้สาระชะมัดเลยไม่มีจริงหรอกนะ
ฮะไม่มีจริงอะไรกันไอ้หนูไม่รู้เสร็จแล้วว่าความจริงมันเป็นยังไงฉันเนี่ยเจอมากับตัว
เอ๊ะเสียงใครน่ะ
สวัสดีไอ้หนุ่มน้อยฉันสารวัตรเอ็นเจ
เฮ้ยโอ้โหสารวัตรเอ็นเจเลยเหรอ
ใช่แล้วฉันคือผู้คุมของแถวนี้ต้องเรียกฉันไม่สิฉันคือนายอำเภอจะเป็นทุกอย่างฉันยศใหญ่ที่สุด
นายอำเภอ เข้าใจแล้วครับว่าแต่นายอำเภอหมายความว่าไงครับว่ามันมีอยู่จริงเหรอไอ้เจ้าแพะยืนสองขาแกะยืนสองขาน่ะ
ฮ่าฮ่าก็มีอยู่จริงนะสิเพราะว่าฉันน่ะเจอมากับตาเห็นมากับตัว
อุ้ยโอ้โหแต่ว่านายอำเภอยังรอดกลับมาได้หมายความว่า
ก็หมายความว่าฉันวิ่งหนีมานะสิถามนายโถ่เอ้ย
โอ้โหนึกว่าจัดการมันได้ให้ตายเถอะ
ช่างมันเถอะนาตอนนี้ฉันกำลังหาคนไปจัดการเจ้านั่นกับฉันนายจะไปกับฉันไหมสหาย
อุ้ยโอ้โหเรียกว่าสหายเป็นเกียรติมากครับเป็นเกียรติมากสุดๆเลย <laughs> เอาแหละถ้าอย่างนั้นแต่ผมพร้อมแล้วนายอำเภอนำไปเลย
ไปเกลียด แต่ว่าก่อนจะไปอ่ะต้องบอกน้องๆที่ดูอยู่ตอนนี้ก่อนว่าช่วยกันกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยล่ะ
และถ้ากดกันแล้วล่ะก็เราไปจัดการเจ้าแกะลึกลับตัวนั้นกันเลยดีกว่านายอำเภอ
Let's go!
Let's go bro พวงกุญแจชิกกี้เอ็นเจรุ่นใหม่สุดจ้าบที่มาพร้อมกับสายคาดสุดเท่ของแท้จากช่องพวกเราสามารถซื้อได้แล้วตอนนี้ที่ลิงก์ Shopee ด้านล่างเลยนะครับเอาแหละเราเข้ามาในทะเลทรายแล้วนี่นี่มันเขตหวงห้ามเขาห้ามเราเข้ามาแต่เราก็ยังเข้ามา
ใช่เพราะว่าเราดื้อ <laughs> เป็นทะเลทรายยังไงมีหิมะตกงงมากเลยตอนนี้
<laughs> ไม่ไม่ไม่ อุ้ยแล้วมีแครอทให้กินด้วยอ่ะ
อร่อยเหาะไปเลยเอาละเร็วๆชิกกี้นายต้องเรียนรู้อีกเยอะนะเนี่ยก่อนอื่นนายต้องแบบว่าเปิดแคมป์ไฟให้มันใหญ่ๆก่อน
รับทราบครับนายอำเภอ
เอาล่ะเดี๋ยวฉันจะออกไปเดินสำรวจรอบๆโอ้ยเมื่อกี้ต้นไม้เกือบฟาดหัวฉันเลย
อุ้ยขอโทษครับนายอำเภอผมไม่ได้ตั้งใจ
ดูซะก่อนฉันมีอะไรนะก่อนจะมาห้างมาห้าวอะไรใส่ฉันเนี่ยดูดู
อุ้ยโอ้โหนายอำเภอโอ้โหพกปืนมาด้วยเหรอเนี่ย
เออพกปืนมาด้วยนะสิไม่งั้นเดี๋ยวก็ตาย
โอ้จริงด้วยว่าเรามาจัดการกับเจ้าแพะแล้วก็จับโจรสี่คนใช่ไหม
ใช่แล้ว
นี่คือเป้าหมายของเราในวันนี้ว่าแต่
อืม
หมวกของผมไปไหนเนี่ยทำไมหัวหัวหัวโล่งหัวล้านขนาดนี้
นายมี <laughs> โอ้ยนายมีนี่ด้วยเหรอมีหมวกด้วยเหรอฉันตกใจตอนฟาดกระต่ายกระต่ายกระเด็นออกมาเป็นตัวเลยไม่ใช่ <laughs> ปุ้งหล่นกระเด็นไปนู่นแล้ว
อุ้ยโอ้โห เอาแหละผมขยายแคมป์ไฟให้นายอำเภอแล้วครับ
เจ๋งแจ๋วมากชิกกี้นะนี่เก่งจริงๆเลยนะเนี่ย
ว่าแต่ที่นี่มันแบบว่าดูแบบว่าแปลกตาแปลกตาทุกอย่างแบบแปลกไปหมดเลย
เอาของมาแลกได้ด้วยนะเนี่ยน ในบ้านเนี้ยบ้านที่ฉันอยู่อ่ะบ้านสีฟ้ามีอาวุธแปลกๆเต็มไปหมดเลย
อย่างนั้นเหรอลูกพี่โอ้เดี๋ยวผมค้าแผนที่ก่อนเลยเปิดมา
อันเร็วๆเลย
อืมนี่
นี่เหมือนฉันจะเจอแคมป์พยาบาลแฮะโอ้ขอเข้าไปหน่อยนะครับคุณพยาบาลขโมยแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่เป็น sheriff ไม่ใช่เหรอเป็นนายอำเภอไม่ใช่เหรอ
เอาแน่นอนฉันเป็นนายอำเภอ ขโมยอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวนะผมเจอ machete มีดตกอยู่โอ้ย
ว้าเจอของโหดซะด้วย
มีมีอาวุธใช้แล้วโอ้ my god
นายนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยชิกกี้อุ้ยฉันเจอถังเชื้อเพลิงอันใหญ่มาให้นายด้วยว่าแต่แคมป์ไฟเราอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นู่น
ผมกำลังเปิดกล่องอยู่ตอนนี้โอ้โหกล่องมันดูเล็กจังเลย
กล่องกระจิ๋วหลิวเฮ้ยชิกกี้มันจะมืดแล้วหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยผมได้ถุงใหญ่มาใช้แล้วลูกพี่
มีโอ้ยเธอได้ถุงใหญ่แล้วเหรอทำไมฉันยังไม่ได้เลยอ่ะกินสักหน่อยฉันได้อุ้งเท้ากระต่ายมาอันนึงอ่ะ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้นี้ลูกพี่บอกว่ามันจะมืดแล้วเหรอ
นั่นน่ะสิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ดูจากท้องฟ้าแล้วมันก็ดูใกล้ๆมืดแล้วเหมือนกันนะเนี่ย
เออไหนดูซิชิกกี้เรายังเราเราครับเป็นที่แล้วเหรอ
ผมคราฟแล้วครับลูกพี่
โอเคเจ๋งแจ๋วเอาเวลาส่วนที่เหลือก็คือร้อยผ่านคืนแรกไปก่อน
อุ้ยโอ้โหอืมมีดฟันเกมนี้คือแบบ
เป็นยังไง
เลือดแบบว่าเสียงเลือดเฉาะเฉาะเฉาะเลยลูกพี่
เอาล่ะฉันจะลองยิงปืนดูปุ้งโอ้ยยิงเสียงประทัดมากปุ้ง
โอ้โหปืนเสียงประทัด
เฮ้ยหมาหน้าตาอ้วนมากไม่อยากยิงเลยหมาอ้วนมากเลย
อุ้ยนี่มันหมาหรือแมวเนี่ยลูกพี่
ก็นั่นน่ะสิโอ้โห
โอ้ไม่ได้แต่เรายังไงก็ต้องต้องต้องฟันไว้เราต้องการความอยู่รอดโอ้โหเนื้อสเต็กชิ้นเบ้อเร่อเลยเกมนี้เอ็นเจ
โอ้โหยิงได้เลยน่าอร่อยมากเฮ้ยนั่นมันมาแล้วเจะแกะปีศาจนั่น
สรุปมันแกะหรือแพะเนี่ยลูกพี่
มันเป็นแกะหน้าตาเหมือนปีศาจ
ไปยังไงมันอยู่ไหนอะโอ
มันอยู่นี้
ยตาขาวๆโอ้โหนี่ไงแพะแพะที่เขาว่ากันว่ายืนสองขาลูกพี่โอ้
่
my god โอ้โห
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ตาตรงนั้นคืออะไร
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวข้างบนนั้นมันแปลกๆ
แปลกๆอะนะโอ้ยอะไรนะ
โอ้ถ้าอยากรู้ก็ต้องพิสูจน์ลูกพี่ไปแล้วมันมันอยู่บนท้องฟ้า
หมายความว่ามันจะบินลงมาสวบเราอย่างนั้นเหรอ
แปลกๆทำไมเอ๊ะมันไม่ใช่มีแค่แพะหรือเปล่าเนี่ย
ฉันว่าไม่น่าจะมีแค่แพะเพราะแต่เรายังไม่มีไฟฉายเลยนะเนี่ยก็คือเราจะอันตราย
โอ้ยคืนแรกโดยปกติแล้วเนี่ยตามสัญชาตญาณสถานจะ
จะจะจะชยานอ่ะ
สัญชาตญาณแล้วมันน่าจะปลอดภัยตามสัญชาตญาณแล้วมันน่าจะปลอดภัยลูกพี่
ใช่ฉันก็ว่าเฮ้ยแต่ฉันหนาวแล้วหนาวยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้ก็ตรงที่ลูกพี่ยืนมันเป็นหิมะ
เฮ้ยชิกกี้มาดูนี่
อะไรอะลูกพี่
สิ่งก่อสร้างแปลกประหลาด
สิ่งก่อสร้างแปลกประหลาดเหรอ
นั่นนายดูที่กำแพงสิ
กำแพงกำแพงเฮ้ยโอ้
โอ้ เขาบูชาหมา
มี มีหมาถูกฝังอยู่ในอยู่ในหิน
โอ้โหแปลกประหลาดมาก
นี่มัน Doctor Stone หรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
ไม่เป็นไรผมเฉาะช่วยหมาก่อนนี่
โอ้ช่วยหมาแล้วนายจะช่วยให้เขามาอยู่ในกระเพาะเราเลยสิ
ใช่แล้วตอนนี้ผมอืมต้องหาอาหารเพิ่ม
โอ้ยหนาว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 ว้าเช้าแล้ว
อืม เอ๊ะเหมือนเขาจะบอกว่ามีอะไรตกลงมาจากท้องฟ้าเนี่ยนะลูกพี่
ใช่ตัวเมื่อกี้เปล่า
อืมเหมือน
ว้าย
อุ้ยโอ้โหเสียงมันอุกกาบาต
อุ้ยมัน airdrop <laughs> อุ๊ฉันว่าน่าจะเป็น airdrop นะแถวบ้านเรียกฉันเรียกว่า airdrop
ว่าแต่ airdrop ลูกพี่อยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้ว่าน่าจะอยู่ที่แคมป์หรือเปล่านะจริงๆคืนที่สองปกติแล้วจะต้องมีคนมาแลกของไม่ใช่หรอชิกกี้จะไม่เห็นเล ย
ไม่มีคนมาแลกของเหรอลูกพี่
ไม่มีอ่ะเอามีนี่นายอยู่นี่โอ้โหคนป่าคนป่ามาแลกของ
มีคนป่า คนป่ามาแลกของเหรอ
ใช่แล้วโอ้แย่ละ
ว่าแต่เรามีของไปแลกไหมลูกพี่
มีนะของฉันน่ะโอเคฉันได้ของอันใหญ่ขึ้นกระเป๋าใหญ่ขึ้น
นี่ผมมีหนังหมาป่ามาให้ลูกพี่ด้วย
เออขอบใจมากเอาละต่อไปใช้อะไรเดียวเฮ้ยมีม้าด้วยนะเนี่ยขี่ม้าดีกว่าฉันจังหวะนี้
มีม้าหมายความว่าไง
อ๋อฉันก็ไม่รู้เหมือนกันต่อไปต้องใช้หนังหมีเลยอ่ะ
โอ้แต่ผมยังไม่ได้ขากระต่ายเลยนะรอแป๊บหนึ่งทำไมผมดวงซวยขนาดนี้
เอาล่ะเดี๋ยวฉันจะไปตามหาคนที่หายไปก่อนแล้วกันนะไม่รู้เลยว่าตอนนี้จะเป็นยังไงอ่ะต้องไปหาทางช่วยเหลือแล้ว
ช่วยเหลือหรือจับกลุ่มลูกพี่ลูกพี่มันเป็นโจรนะคนที่เราจะไปช่วยเนี่ย
ไอ้อยู่ในนี้ไม่มีคำว่าโจรนะตอนนี้ฉันกับนายก็ไม่ต่างกับโจรหรอกจริง
<laughs> ทรงโจรแต่โดนใจลูกพี่
ใช่ทรงโจรแต่โดนใจ อุ้ยเจอขวานแดงแถมมีคนโดนขวานเฉาะตายอยู่ตรงนี้ด้วยต้นไม้ทับโอ้โหจิตใจ
หมู่ที่นี่มัน Wild West ดินแดนคนโหด
โอ้ฉันเจอกองโจร
เฮ้ยลูกพี่
อย่าอย่ามายุ่งกับฉันนะ
ระวังตัวด้วยลูกพี่
ไม่เนี่ย ฉันจัดการได้เพราะว่าฉันเก่งมากฉันไม่ค่อยเก่งนะชิกกี้ฉันต้องการความช่วยเหลือ
เฮ้ยลูกพี่ลูกพี่แลกของอะไรมาบ้างอะ
ฉันเหรอฉันก็แลกแบบว่า horse riding อะแต่ว่าอย่าไปแลกนะฉันว่าแลกอย่างอื่นเถอะ
โอ้ยโอ้โหงั้นผมแลกขวานก็ได้อะ
เจ้ากองโจรนั่น
อุ้ยมันจะตอนกลางคืนนะลูกพี่
โอ้ไม่นะฉันยังจัดการเจ้าพวกกองโจรนี้ไม่เสร็จเลยอะ
ผมตัดต้นไม้รอแล้วกัน
โอ้เจ้าพวกนี้มีซาลูนด้วยอย่างนั้นเหรอ
โอ้เดี๋ยวนะเหมือนจะมีอะไรเกิดขึ้นนี่มันอะไรกันเนี่ย อุ้ยโอ้
อะไรอะ
เหมือนซานต้าจะมาแล้วก็ซานต้าก็ระเบิดกลางกลางวะซานต้าระเบิดกลางอากาศลูกพี่
ซานต้าเรา
ใช่ซานต้าจะมาส่งของขวัญแล้วซานต้ารถระเบิด
แปลกมากซานต้า
นี่หมายความว่าอาจจะมีของซานต้าของขวัญตกอยู่ตามตาม map อะลูกพี่
เป็นไปได้นะโอ้ยกระสุนฉันจะหมดแล้วเจ้าพวกนี้ก็เยอะจังเลยอ่ะโอ้ยฉันเจอคนที่ต้องจับแล้วมั้งเนี่ยจับกลุ่มโอ้ยต้องจับกลุ่มยังไงจับไปหรือจับตายก็ได้อืม
จับไปก่อนลูกพี่เอาชีวิตรอด
จับยังไงไม่รู้โอ้ฉันเจ็บมากโอ้ไม่รู้จักพลังแห่งขวานแดงซะแล้วโอ้ยขวานแดงก็ไม่ช่วย
ลูกพี่สู้ๆ
มันแข็งแกร่งมากเลยชิกกี้หน่อยแน่จะพวกโจรบังอาจนัก
เอาแหละลูกพี่ไม่ต้องห่วงตอนนี้ผมขยายแคมป์ให้แล้ว
โอเคเดี๋ยวฉันขอเปิดกล่องแป๊บหนึ่งโอ้โหได้ของอยากได้กระสุนเพิ่มอ่ะอ่าฮะเช้าแล้ว
โอ้นี่เราสามารถอัปเกรดโต๊ะ craft ได้ด้วยนะเนี่ยลูกพี่
โอ้ก็เจ๋งแจ๋วไปเลยสิ
รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมอัปเกรดให้
เออโอ้ยโอ้ยจะโดนมาการไปจับโจรคนหนึ่งนี่ฉันจะร้องไห้แล้วนะเนี่ย
ไหวไหมลูกพี่สู้ๆ
เกือบจะไม่ไหวเกือบจะเอาชีวิตรอดมาไม่ได้
นี่ขนาดลูกพี่มีปืนนะเนี่ย
แน่นอนโอ้ตรงนี้มีนี่ด้วยที่แขวนตืดโหดร้ายมากเจ้าพวกโจรนั้นจับคนมาแขวนตืดๆแต่ว่าตอนนี้ฉันได้นี่มาแล้วมีดมาเช็ดเต
เอาแหละลูกพี่ผมครับเครื่องบอกเวลามาให้แล้วด้วยตอนนี้เราจะได้รู้กันว่ามันจะตอนกลางคืนตอนไหน
ดีมากว่าแต่นายเปิดแคมป์ไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ผมจะออกไปตามหาเชื้อเพลิงเพิ่มอยู่ลูกพี่ตอนนี้เลเวลสี่แล้วมั้ง
โอ้ยฉันเจอ iron แต่ก็ไม่รู้ว่ามาทำอะไรแต่คิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์อยู่นะโอ้ยชิคกี้ฉันเจอสถานที่ดูแปลกๆอะเหมือนถ้ำเลยอะ
เฮ้ยมีถ้ำด้วยเหรอ
ได้แล้ว
ในถ้ำอาจจะมีของดีก็ได้นะลูกพี่
เป็นไปได้เอาล่ะตอนนี้ฉันมีชุดเกราะสุดโหดมาแล้ว
อุ้ยโหลูกพี่ได้ชุดเกราะสุดโหดแล้วเหรอ
เออโอ้ยหมีหมีหมี โอ้โหโดนหมีไล่
ในดินแดนนี้มีสิ่งแปลกๆเยอะไปหมดเลยลูกพี่
ใช่แล้ว
ไม่ชินเลยแฮะปกติอยู่แต่ในในป่าตอนนี้มาอยู่ในทะเลทราย
ไหนดูสิจะปุ๊บเอาล่ะเดี๋ยวฉันจะพาเอาเจ้าโจรนี่กลับไปก่อนนะชิกกี้
ได้มาแล้วหนึ่งคนใช่ไหมลูกพี่
ได้มาแล้ว
เราต้องช่วยให้ครบไม่ไม่ใช่ช่วยจับกุมให้ครบสี่คน
ช่วย ปกติไปช่วยเด็กวันนี้ต้องมาจับโจรเลยไม่ค่อยชินนะสิ
<laughs> นี่
โอ้เหมือนเหมือนเอาอะไรโยนลงไปแปลกๆเรียบร้อ
โอ้สุดยอดเลยโอ้โหสมกับเป็นลูกพี่จับโจรได้แล้วหนึ่งคน
ย แน่นอนไม่ฉันไปหาเชื้อเพลิงมาให้นายด้วยนะเนี่ย
เอ๊ะ อุ้ยผมมาเขตแดนใหม่ลูกพี่
เป็นยังไง
เป็นแบบว่าเป็นป่าป่ามีเป็นคล้ายๆป่าชายเลนเลยอ่ะเนี่ย
ว้าฉันไม่เคยไปเจเลนมาก่อน
แล้วดูเหมือนว่าจะเจออะไรอะหมูป่าลูกพี่ผมเจอหมูป่า
โอ้ซะงั้นอะ
ไม่เป็นไรผมมีมีดมีดมีดเอาไว้จัดการหมูป่านี่เรียบร้อยโอ้โหตอนนี้ผมกำลังเป็นชาว
หมูป่า
hunter กำลังล่าหมูป่าในป่าอยู่ตอนนี้
โหดร้ายมากจิกกี้
อืมคนเรามันก็ต้องเอาชีวิตรอดลูกพี่
นายไม่มาเปิด
เฮ้ยอ้าอ้าอ้าเฮ้ยเฮ้ยลูกพี่มันมาแล้วเฮ้ยเจ้าเจ้าแพะเจ้าแกะอะไรสักอย่างมันมาไล่ผมแล้ว
เอ้ยอะไรอะไรอะไร อุ้ยหน้าตาเป็นไง
หน้าตามันเหมือนที่เราเห็นตอนนั้นเลยแต่ว่ามันมันท่าเดินมันมันมันแบบ creepy สุดๆไปเลยอ่ะผมกำลังวิ่งหนีอยู่โอ้โหกลับแคมป์ก่อนตอนนี้เดี๋ยวนะหนีหนีขึ้นตรงนี้จะรอดไหมเนี่ยไม่น่ารอดโอ้ยเออโอ้ยโอ้ยโอ้โห
โอ้ยชิกกี้นายรอดไหมเนี่ย
ผมกำลังวิ่งกลับแคมป์ลูกพี่โอ้ยโอ้ย
หน้าตามันเป็นยังไงอยากเห็นเลย
เดี๋ยวได้เห็นแน่
เจ้าแพ้ปีศาจโอ้ยจู่ๆหมาก็มากระโดดกัดฉัน
โอ้นี่โชคดีนะที่ผมมีตะเกียงอ่ะ
เฮ้ยนายไปเอาตะเกียงมาเหรอ
ใช่แล้วผมเก็บตะเกียงมาได้โอ้โหนี่มาแล้วนี่ตะเกียงฉายได้เฉพาะด้านหน้าอย่างเดียว
โอ้ยตะเกียงแบบเบิร์นมากเลยเสียงแบบว่าเผาไหม้สุดๆไปเลย
ตะเกียงเหมือนไฟฉายเลยลูกพี่
ก็นั่นน่ะสิ
ตะเกียงปกติมันต้องส่องแสงรอบทิศไม่ใช่เหรออันนี้ส่องแสงข้างหน้าเอาแหละเข้าแคมป์มาแล้วสบายใจแล้วตอนนี้รอดแล้วลูกพี่ผมรอดแล้ว
โอ้ย สุดยอดเลยชิกกี้
อ๋อเจ้าโจรคนนี้สินะคือโจรที่ลูกพี่จับมาโอ้โหไอ้หนวดแดง
ใช่แล้วไอ้หนวดแดง <laughs> ฉันจับโอ้ยโอ้ my god มันพ่อมาแล้ว
โอ้เช้าพอดีลูกพี่โชคดีนะเนี่ย
อุ้ยปีศาจช่างน่ากลัวอะไรแล้วฉันก็เจอโจรแล้วด้วย
ดูเหมือนว่าโจรคนที่สองจะชื่อว่าเบลดมายานะ
เบลดมายาอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วไอ้เจ้ามายา
ไม่เบลดมายาเดี๋ยวเจอฉัน
จัดการเจ้ามายาเลยลูกพี่
อุ้ยแต่ว่าฉันไม่มีชิกกี้ฉันฉันไม่มีกระสุนปืนแล้วว่ะเอา
เอาเฮ้ยโอ้โหกระสุนปืนหมดนี่งานเข้าแล้วนะ
สงสัยต้องเอามีดเข้าไปจ้วง
โอ้โหลูกพี่จะจ้วงแทง
อืมไม่ฉันมีมีดฉันมีมีดอืมจับกุมขออนุญาตจับกุมเรียบร้อยฉันจับกุมมาแล้ว
เออส่งก็เป็นลูกพี่
เอาไม่ใช่จับผิดคน
เอาเฮ้ย
อ๋อ no อุ้ยอุ้ยเจ้านี่มันเก่งมากฉันก็ว่าอยู่ทำไมอ่อนแอขนาดนั้นให้ตายเถอะ
จับผิดคน
จับผิดคนโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้า
เอาโอ้โหไม่นะลูกพี่
ฉันโดนกองโจรลุมทำร้าย
เฮ้ยโอ้ยตายเถอะขนาดลูกพี่ยังตายผมจะรอดไหมเนี่ย
ฉันมีแบนเดด
โหถึงลูกพี่จะมีแบนเดจผมไม่รู้ว่าผมจะไปช่วยลูกพี่ได้หรือเปล่า
โอ้กองโจรเยอะมากเลยที่ใช้ดาบสองอันด้วยนะเนี่ยชิกกี้
เออจนถึงตอนนี้ผมยังไม่ได้ปืนใช้เลยลูกพี่โอ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะเจอเจอไก่เจอไก่
เออได้ยินเสียงโอกีโอกีโอกีเอกเอก
ไก่ turkey อือ
โอ้ยโอ้โหในสุดก็ได้กินเนื้อไก่สักทีหลังจากร้อมาเนิ่นนาน
โอ ลูกพี่เนื้อไก่ใหญ่มาก
ใหญ่แค่ไหน
ใหญ่กว่าหัวผมอีก
โอ้ยใหญ่เกิน
โอ้เดี๋ยวนะเฮ้ยคืนนี้จะโดดแคมป์ไฟจะโดนบุกลูกพี่
โอ้ไม่นะเจะพวกโจรนั่นมันร้ายจริงๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะผมเดินเดินมาเหมือนผมเหมือนเจอเจอเฮ้ยเจอชนเผ่าลูกพี่
จนเผ่าอะไรอ่ะ
ชนเผ่า โอ้โหฮูซาไกชนเผ่าฮูซาไกลูกพี่ผมผมสู้กับชนเผ่าฮูซาไกก่อนอืม
โอ้ ยสุดยอดมากชิกกี้โอ้ยมาแล้วจะพวกโจรแล้วมีเยอะด้วยนั่นน่ะ
โอ้ยโอ้โหผมสู้ชนเผ่าฮูซาไกไม่ได้ผมกลับบ้านก่อนละ
โอ้ยกลับบ้านไปก็เจอเหมือนเดิมชิกกี้
โอ้ยโอ้โหจริงด้วยเจ้าโจรยืนโอ้โหยืนแบบว่ายืนยึดแคมป์เราเลยอ่ะลูกพี่ทำไงดี
เจ๊เอ้ยมายังไงนั่นล่ะโอ้โหฉันฉันฉันโดนปีศาจฉันโดนปีศาจ
ลูกพี่ปลอดภัยไหม
ฉันยังปลอดภัยอยู่ว่าแต่เจ้าปีศาจนี่กลัวแสงไหมเนี่ยแล้วโจรทำไมเจ้าปีศาจไม่ไปไล่โจรบ้างอะ
ปีศาจ นั่นสิทำไม ไล่แต่เราเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
โอ้ย หมาก็กระโดดมากัดฉัน
อืมผมจัดการพวกพวกโจรเสร็จหมดแล้วโอ้โหได้ทองมาด้วยลูกพี่
โอ้ยรวยไปล่ำไปเหลือ
ใส่เข้าเครื่องไปเลยทองนี่
จะบอกนะว่ากระสุนมาแล้วฉันได้กระสุนแล้วเอาล่ะไอ้เจ้าโจรนั่นรอฉันก่อนเถอะนะโอ้ยหมาโผล่มาจากไหนเยอะแยะเนี่ย
ว่าแต่ลูกพี่จัดการโจรตัวนั้นหรือยังอะ
ยังเลยมันยากมากเลยฉันต้องหาของก่อนเพราะว่ากระสุนของฉันหมดแล้วนะสิ
เชื้อเพลิงก็หายากมากเลยลูกพี่ผมหาเชื้อเพลิงไม่ค่อยเจอเลยอะ
ไม่เข้าใจเลยเหรอนี่ฉันต้องอาศัยกินผลไม้ตามข้างทางไปก่อนโอ้ยฉันเจอของแปลกประหลาดฉันเจอกล่องแบบว่าดูโหดมากเลยอะ
โอ้ยเปิดเลยลูกพี่เปิดเลย
ไหนลองดูหน่อยสิมีอะไรปุ้งเพชรฉันได้เพชรอะ
โอ้ยผมอยากได้เชื้อเพลิงไม่อยากได้เพชรตอนนี้
เฮ้ยนั่นน่ะสิไม่นะนี่แน่โอ้ยกระสุนจะหมดเกือบแล้วเชียวต้องขออนุญาตจับกุมโอ้ยโอ้ยไม่จับก็ได้ครับ
ลูกพี่ช่วยช่วยไม่ใช่ช่วยจับได้หรือยัง
เกือบจะจับได้แล้วเมื่อกี้ไม่เจอขวานฉันหน่อยเป็นไงมามาดูกันว่าใครจะเจอฉันอ้า
เฮ้ยโอ้โหลูกพี่เอาอีกแล้วเหรอ
จะตายแล้วจะนั่นคือจะจับได้แล้วเชียว
โอ้โหโอ้โห
เจ้าเบลดมายาหน่อยไง
เจ้าเบลดมายานี่นี่เพิ่งจะคนที่สองนะเนี่ย
อ่าฮะจะจับกุมมันได้แล้วชิกกี้
โอ้โหลูกพี่กลับไปแก้แค้นมันแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
สมกับเป็นลูกพี่จริงๆ
ฉันมาจับกุมเจ้าเบลดมายาในที่สุดโอ้โหยากมากเลย
รู้สึกลูกพี่นี่ทะเลาะกับเจ้าเบลดมายานานมาก
นานมากบอกเลยเจ้านี่มีลูกน้องเยอะนะสิ
อุ้ยลูกพี่ผมเจอเจอกองม้า
กองม้าเหรอกินได้ไหม
ฝูงม้าฝูงม้าอุ้ยแต่นะลูกพี่ม้าม้ามันขี้แล้วขี้กองเป็นภูเขาเลย
โอ้ย โอ้ยหมายความว่าสามารถเลี้ยงม้าได้นะเนี่ย
เอาม้าไปทำเป็นไบโอฟิลนี่ไงโอ้โหม้าขี้
ขี้ม้า
ขี้ม้าเต็มเลยโอ้โหผมเก็บขี้ม้าไปเติมแคมป์ละ
โอ้โหสุดยอดเลยเอาล่ะฉันว่าจับกลุ่มคนที่สามไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าใช้นายแล้วนะชิกกี้เราต้องไปด้วยกันแล้วล่ะ
ได้เลยเดี๋ยวผมจะไปช่วยจับกลุ่มคนต่อไปมันชื่ออะไร
เจ็บหนึ่งนะเจ็บหนึ่งเจ้านี่มันยากเกินไปสำหรับฉันน่ะ
ใช่เราต้องใช้สองคนในการจับกลุ่มแล้วล่ะ
ไปเก่งนะพวกแกนะ
เฮ้ยโอ้โหเอาด้วยเป็นไงล่ะซาเวทซาเวทเอาแหละเดี๋ยวผมนี่ขยายแคมป์รอแล้วจังหวะนี้
เออ คนที่สามชื่อกันเนอร์แซม
กันเนอร์แซม
ใช่แล้วดูชื่อก็รู้แล้วนะเนี่ย
ชื่อมันก็ดูโหดอยู่แหละลูกพี่
กันเนอร์ดูก็รู้ว่ามันต้องใช้ปืนแน่เลยอะ
ไม่ต้องห่วงถ้าเรามีมีดสองคนเนี่ยมันก็ต้องโหดกับปืนอยู่แล้ว
เหรอ
ใช่ นี่ไงผมมีมีดนะ
นั่นแหละมีดเมื่อกี้แหละที่ทำฉันตายสองรอบอะชิกกี้เนี่ยมีดเดียวกันเลยเปล่าเนี่ย
ไอ้ตาย โอ้โหเบลดมายาลูกพี่ยังจับมาแล้วไม่ต้องห่วงกันเนอร์แซมมันก็แค่แบบว่าพ่อหนุ่มอ๋อมันอาจจะตาบอดก็ได้ใส่แว่นดำลูกพี่
อืมเหรอ
ใช่แล้ว
อ่างั้นเอาก็ได้อาปะลองไปดูกันดีกว่า
โอเคว่าแต่
ว่าแต่ม้าเมื่อกี้นายอยู่ไหนอะชิกกี้ที่นายเจอม้า
นี่ทางนี้เลยตามมาลูกพี่ลูกพี่จะลองไปขี่ดูเหรอ
เออฉันเรียนกันแบบว่านี่ม้าชิกกี้อันนี้คืออะไรอะฉันได้มา
ไหน
yellow supply
เอ๊ะไม่รู้เหมือนกันนะสิเหมือนทองเลยนะลูกพี่
ก็นั่นน่ะสิ
โอ้ปล่อยไว้ก่อนแล้วกันป่ะป่ะป่ะเดี๋ยวผมจะพาลูกพี่ไปขี่ม้าโอเคไหม
โอเคเฮ้ยมืดซะแล้ว
โอ้ยความมืดอย่าไปกลัวความมืดก็แค่ความมืดตามมาเลยทางนี้ลูกพี่อีกนิดเดียวจะถึงแล้ว
มีหมาตามตูดโอ้นั่นใคร
มีใครมาโอ้โอ้โหหมูตัวสูงมากตัวสูงมากกินกินนมวันละกี่ขวดครับเนี่ย
อุ้ยสูงจริงๆ สองสองตา
ทางนี้ลูกพี่จะถึงแล้วม้าอยู่ข้างหน้า
โอ้ยหมาหน้าหนาวหมาหนาวหมาหนาว
นี่ไงม้าอยู่นี่จัดการเลยลูกพี่เดี๋ยวผมส่องให้เจ้าตัวนี้ไม่ต้องห่วง
นี่ชิกกี้จะขี่ม้ามาแล้ว
เฮ้ยโอ้โหส่องก็เป็นลูกพี่
<laughs> มาแล้วโอ้ยหมากาชิกกี้จะบอกว่านายจะเอาชีวิตรอดมาได้นะ
ผมรอดอยู่ผมรอดอยู่ไม่ต้องห่วงผมลูกพี่
โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะ
โอ้ลูกพี่เรียนการขี่ม้ามาผมน่าจะเรียนมาด้วยเนี่ย
ใช่แล้วล่ะจะปุ๊บว่าแต่ฉันจะลงจากม้ายังไงทีนี้
เอาให้ลูกพี่ตุดติดม้า
ตูติดม้าขี่ม้าตลอดไป
กดตัว จี ลูกพี่กดตัว จี
อ๋อโอเค
ไว้ผมก็อยากขี่ม้าเหมือนกันน่ะแต่ผมไม่มีวิชาการเรียนขี่ม้า
เฮ้ยฉันบอกแล้วว่าแลกขี่ม้ามา
ไม่ไม่ลูกพี่บอกว่าอย่าไปเรียนเลย
<laughs>
<laughs> ผมก็เลยไม่เรียนไง
เอาแล้วหน่อยเดี๋ยวฉันจะออกไปดูทางหนีทีไร่ให้ก่อนกันแล้วกันนะ
นำทางไปเลยลูกพี่ผมกำลังตามไป
โอ้โหหมาก็ตามขยันตามมาก
เราใกล้ถึงหรือยังอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้อ่ะอ๋อนั้นฉันมามาบวกแล้วไม่ใช่
ลูกพี่กดทิศทางมาหรือเปล่าเนี่ย
กดโอ้ยชิกกี้นั่นอะไรนะเหมือนจะเป็นของโหดเออ
อุ้ยโอ้โหเหมือนค้อนทอเลยอ่ะอุ้ยเดี๋ยวแต่
ชิกกี้ระวังเถอะ
มีหมีมีหมีมีหมีแต่มีหมี
เออปล่อยมันมีมีติดมีติด
หมีติดหมีติดไม่เป็นไรหมีน่าจะโดนไฟเผาตายนี่มันลาวาที่ดา
ไม่ใช่นะสิ
อุ้ยเหมือนของของโหดแน่เลยลูกพี่การจะได้ของโหดมาต้องเป็นผู้ถูกเลือก
ว้า ว นี่ว้าฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้โหลูกพี่ค้อนทอ
ฉันน่ะโคตรโหดเลย
อย่างนี้เราต้องต้องจัดการจับเจ้ากันเนอร์แซมได้แน่นอน
แน่นอน
มาเลยลูกพี่
งบนี่ขี่ขี่ม้าด้วยโอ้โห
โอ้โห โหเท่
นี่มันเทพสงครามชัดๆเลย
เทพสงครามทอเอาแหละลูกพี่ไปเลยลูกพี่นำทาง
โอ้ยแบนเดด ก็นี่แหละชิกกี้ถึงแล้ว
เอาที่นี่เหรอ
ใช่เลย
อุ้ยนี่ไงจัดการไปเลยลูกพี่เอาค้อนเฉาะมันโอ้โหรุนแรงมาก
โอ้ ยแรงมากโอ้
แบบนี้แหละเราสามารถจัดการได้แน่กันเนอร์แซมเจ้ากันเนอร์แซมมา
เจ้ากันเนอร์มันอยู่ข้างใน มาเร็ว ขออนุญาตจับกุมนี่ตำรวจที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
จัดการเลยตัวไหนคือกันเนอร์แซมไม่รู้
อ๋อ โอ้ ยนั่นแหละข้างล่างข้างล่าง
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้โหลูกพี่ทำไมลูกพี่มาแอบอยู่คนเดียว
โอ้ยรูโดนลุมยิงอ่ะ
มาเลยลูกพี่ลุยเออเฮ้ยเจ้าโชโชโชโอ้ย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 โอ้โหตาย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 ผมตายผม
มานี่ ไม่อ้า
ลูกพี่โหกันเนอร์แซมมันจะตายอยู่แล้ว
อีกนิดเดียวเองชิกกี้
ลูกพี่มี bandage ไหม
ไม่เพียบเลย
โอเคงั้นผมใช้ med kit ที่ผมมีแล้วก็ลงไปจัดการกันเนอร์แซมอืมเออโอเค
จัดการมันจัดการเลยสุดยอดได้จับกุมได้สำเร็จชิกกี้
โอเคเดี๋ยวผมชุบลูกพี่ก่อนลูกพี่ลุกลูกพี่
โอ้หน้ามืดเลยขาดน้ำตาลนะช่วงนี้
อืมลุกขึ้นมา ไหน
สุดยอดมาก
คนไหนเนี่ยกันเนอร์แซม
นี่ฉันจับกุมมาแล้ว
จับมันกลับไปให้หมดเลยนี่
ใช่แล้วนี่แต่พวกกองโจรนะจับไปให้หมดเลยเหมือนจะมีอีกตัวหนึ่งอะ
อุ้ยเดี๋ยวนะตัวอะไรมันไล่ผมเนี่ยลูกพี่
โอ้ยสิงโตเอ้ยใช่หรือเปล่า
เสือสิงโตอะไรสักอย่างแต่ไม่รู้เฉาะก่อน
เสือ อุ้ยมีดนายแบบว่าไม่ไหวเลย
เบามากลูกพี่อื้อโอ้โหดอกเนื้อมาแค่หนึ่งชิ้นเนี่ยนะ
เออโอ้ยคุ้มไหมเนี่ย
ลูกพี่เปิดกล่องหรือยังลูกพี่
กล่องอะไรอ่ะ
นี่มันมีกล่องทองอยู่ข้างบนนี่
เอ้าเฮ้ยฉันยังไม่เปิด
อาจจะได้ของดีก็ได้
อยากได้ปืนอ่ะโอ้โหชิกกี้
โอ้โหได้ล้อรถ
อย่าไปพูดเลยว่าจะได้ของดีเนี่ยให้ตายเหอะเฮ้ยโอ้ยฉันได้กระสุนปืนไรเฟิลแต่ไม่มีปืนไรเฟิล
ให้ตายเถอะเอาอะไรกลับแคมป์กันดีกว่าลูกพี่
ได้เลยแต่พวกนั้นกล้าดียังไงมาบุกแคมป์เราเนี่ยต้องไปจัดการแล้วจ่ายชิกกี้อุ้ยกระโดดสูงมากเลยชิกกี้ขี่ม้าสูงเท่าต้นไม้เลยอ่ะ
โอ้ผมก็อยากจะขี่ม้าเหมือนกันอุ้ยเดี๋ยวนะผมเจอกล่องอะไรก็ไม่รู้แต่มันดูแบบว่าดูโหดอีกแล้วผมลองเปิดดูแล้วกันลูกพี่โชะ
น่าจะเป็นกล่องโหด
ได้เพชรธรรมดาปะโถเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอฉันลงจากมาก่อน
โอ้ยโอ้โหเจ้าตัวนี้มันโผล่ข้างหน้าผมอีกแล้ว
โอ้ยช่างงั้นเฮ้ยได้ยังไงกันเนี่ยตอนที่แคมป์เรายังมีแบบว่าเจ้าพวกกองโจรอยู่เลยอ่ะ
กองโจรมาบุกแคมป์
เอาล่ะคนสุดท้ายเจ้านี่ในประกาศจับชื่อสกอร์เปียนด้วยนะเนี่ยคาร์ลอสเจ้าคาร์ลอสสกอร์เปียนเจ้านี่นะเป็นพ่อค้ายาคนใหญ่เลยนะเนี่ยคนใหญ่คนโต
โอ้คาร์ลอสสกอร์เปียนชื่ออย่างเท่เลยโอ้ลูกพี่
ว่าไง
ผมเผลอกินขี้
โอ๊ย
ผมเผลอกินขี้มา
โอ้ ยเป็นยังไงชิกกี้รสชาติอร่อยเหรอ
ให้ตายเถอะใครเอาขี้มาวางไว้ตรงนี้เนี่ย
ฉันเอง
ลูกพี่เอาขี้มาวางไว้ข้างๆข้าวทำไม
เอาให้ตายเถอะก็ฉันกะว่าจะแบบเอามาใส่กองไฟไง
ผมเลยเผลอกินขี้เลย
เออชิกกี้กินแค่ยังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิกกี้
เอาเฮ้ยลูกพี่โอ้โหเฮ้ยสวยละเฮ้
เออ
ย
ระวังชิกกี้เพียบเลยชิกกี้
เฮ้ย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 เดี๋ยวไปมาไปมา
โอ้อ้า วชิกกี้น่ะกระจอก
พี่ลูกพี่อะไรตายก่อนผมอีกโอ้เอเจ
โอ้โหยก็ฉันจะลงมาเก็บขวานแดงให้ไหนอ่ะ
ให้ตายเถอะโอ้โหดันตายระหว่างการไปจับกุมใครนะ
เจ้าสกอร์เปียนคาร์ลอส
ไม่ต้องสกอร์เปียนแล้วตอนนี้ตายกับหมากับกับหมีแถวนี้แหละ
<laughs> แต่ฉันโดนเจ้าปีศาจแกะไล่นะชิกกี้
ผมโดนหมากัดตาย
กระจอกอะโดนหมากระต่าย
ให้ตายเถอะ
เออเช้าพอดีเลย